ครับ ก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเบิ่งน้ำเขื่อนหนองหวายนะครับ ว่าระดับน้ำเขาปล่อยน้ำกันขนาดใดนะครับ โดนๆนะครับสิได้มาเห็นสภาพเขื่อนหนองหวายที่เขาปล่อยน้ำกันเต็มที่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำไหลจากเขื่อนมากอะมาลงแบบนี้เลยนะครับ ผ่านเขื่อนหนองหวายก็ลงลำน้ำพอง น้ำพองก็ลงลำน้ำชีนะครับ ลงแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงต่อไป น้ำไหลแห้งเติบ ไหลแห้งบักคักเลย บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย บ่เคยเห็นมันไหลแห้งปานนี้ ครับซุมซิดเบ็ดก็ซิดลงไป น้ำบ่รู้ได้บ่ได้สู้กันอยู่ประมาณนั้น ก็นั่งอยู่ห่มนี่ก็มี นะครับคนก็หลายคัก หลายบักคักเลยคนมาตกเบ็ดนะครับบ่รู้ว่าพากันได้บ่ ครับ เห็นแต่ละคนพากันฟาดซิดเบ็ดออกไปว่าซั่นนะครับเหวี่ยงเบ็ดออกไปบัก ไกลเลยนะครับไปดึงเข้ามา บ่รู้ได้บ่ได้ นะครับบ่รู้ได้บ่ได้นะครับ นี่คือ สภาพน้ำเขื่อนหนองหวายครับ ครับสภาพ น้ำเหนือเขื่อนหนองหวาย นะครับหนองหวายตรงสะพาน นะครับ สิประมาณนี้ จากภาพมุมสูงนะครับ จากภาพมุมสูงก็เห็นได้ว่านะครับ น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับ เป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ ได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่หลายพันไร่นะครับ แม่นเบิดสองข้างทางนี่นะครับ ของตำบลสะอาด เริ่มมาจากบ้านห้วยเสือเต้นมา เป็นต้นมา ก็คือสิบ่ได้กินดอกข้าวเด้อเบิ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมคักง่าย พู้นนะ แม่นเบิด เหลือแต่สิท่วมถนนเท่านั้น ตามภาพมุมสูงกะสิได้เห็นแล้วนะครับ ว่ามันท่วมบริเวณกว้างขนาดไหนนะครับ มีแต่แนวโน้มว่าสิท่วมเพิ่มอีก สำหรับการตากข้าว มันสิเกี่ยวนะครับ แต่สิเน่า แต่สิเปื่อยไปนะครับ เพราะท่วมมาหลายมื้อแล้วนะครับ ได้หลายบ่
โอ้ย เจ้าไปแล้ว เจ้าซื้อหมดแล้ว
เจ้ อ๋อ น้ำขึ้นก็หอยหลายเนาะ 3 มื้อนะครับ น่าจะล้นอีกท่วมนะครับ น่าจะล้นอีกท่วมนะครับ แน่นอน จะได้ไว้ก็บ่อยู่นะครับ เพราะน้ำข้างบนเหนือเขื่อนก็หลายนะครับ ใต้เขื่อน เหนือเขื่อนหนองหวายมันก็ต้องท่วม ใต้เขื่อนหนองหวายก็ต้องท่วมนะครับ มันเป็นจั่งซี้มาแต่ใดเท่าใดแล้วนะครับ ก็สามารถที่สิหลีกเลี่ยงได้